ฟกต์ buff ต่างๆนะฮะ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า ไข่แต่ละชนิดมีอะไรบ้างครับหนึ่งฮะ มีโซฮีฮะสองครับ มีอลิสครับสามมีไอซิสฮะ อ่า อันนี้อ่าไม่นับจากค่าบวก strength หนึ่ง dex หนึ่งตามที่ตัวไข่มันบอกนะครับ อันนี้จะมี buff พิเศษ จากไข่อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ฮะเดวิลูชิฮะ ส่วนมังกรไม่มีนะฮะ มังกรอันนี้แค่เลี้ยงเฉยๆฮะ เรามาเริ่มกันเลยฮะ เริ่มด้วยอ่าตัวเจ้า เดวิลูชิฮะ ไอตัวเจ้าเดวิลูชินี่จะบวกค่า strength หกฮะ เอ จี ไอ หกฮะ แล้วก็ dex หกทุกๆยี่สิบต่อหกสิบวินะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูฮะ ตอนนี้ฮะห้าสิบสามบวกสิบแปดนะครับ อ่า เอ จี ไอ หนึ่งบวกสิบเก้านะครับ แล้วก็ dex เจ็ดสิบเก้าบวกสิบสี่นะฮะ รอสักครู่ฮะ เดี๋ยวมันจะบวกขึ้นมาให้ฮะ อืม ห้าสิบสามบวกสิบแปด ตอนนี้ Attack Speed ร้อยหกสิบนะฮะ เอ จี ไอ จะบวกหกก็จะได้ Attack Speed อีกหนึ่งฮะ นี่ฮะ บวกแล้วฮะห้าสิบสามบวกยี่สิบสี่เห็นไหม Attack Speed เพิ่มเป็นร้อยหกสิบสองนะฮะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ฮะ ห้าสิบสามบวกยี่สิบสี่ครับ บวกขึ้นมาหกนะฮะ บวกนะฮะ มันจะอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบหรือสามสิบวินี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้คือค่า buff พิเศษของเดวิลูชินะ โอเคครับ เราไปตัวต่อไปเลยฮะ ฮะ กลับมาสิบแปดแล้วฮะ ปึ๊บ อ่า เดวิลูชิผ่านไปแล้วครับ ต่อไปครับก็เป็น อ่า เอาอะไรดี อ่ะ ไอซิสละกันฮะ ไอซิส ไอซิสนี่จะมี skill พิเศษนะฮะ คือ เอ่อ เป็น skill เร่งฮะ แมกนิคาร์ฟฮะ เงื่อนเงื่อนไขมันค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องสนิทนะครับ คือไม่ต้อง ไม่ต้องให้สนิทนะฮะ มันความสามารถพิเศษมันจะมีอยู่แล้วครับ ก็ เอ่อ เงื่อนไขของมันก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอช พี เอช พี ต้องราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็ เอช พี ต้อง เอ้ย เอช พี ต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอช พี ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซึ่ง ต้องหักไว้ผีครับ เพื่อให้เลือดลดฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวรอดูครับ อ่า นี่ฮะ ดูเลือดไปเลยฮะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออ มีคนมาแจมฮะ เดี๋ยวนะฮะ หักใหม่ฮะ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาฮะ โอเคครับ อ่า เริ่มกันใหม่ฮะ โอเค จะตายกูไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะ อ่ะดูเปอร์เซ็นต์นะสามสิบห้าแล้วฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มแรงฮะ อุ้ย Killer Mantis อุ้ยแรงฮะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย Killer Mantis นี่แรงฮะ เร่งแล้วให้นะเร่งแล้วครับ อ่า ไอซิสเร่ง max ให้แล้วนะฮะ โอเคฮะ ไอซิสผ่านนะครับ ดู เอส พี นะฮะ อันนี้ผ่านเนาะ สักครู่ฮะ Killer Mantis โหดฮะ ต่อไปฮะ ก็จะเป็น อ่า นี่ฮะจำนวนเลือดเราลดอยู่พอดีไม่เป็นไร เราเลี้ยงต่อได้เลยฮะ เอาเป็น อ่า เอ่อ โซฮีแล้วกันฮะ อ่า โซฮีจะฮิวให้เรานะครับ ฮิวที่เราเราสี่ร้อยฮะ อ่า เดี๋ยวรอครับ รอสักครู่ฮะ เดี๋ยวโซฮีมันจะฮิวให้เราฮะ มันจะมีค่า buff ของมันอยู่นะฮะ <coughs> ไม่จำเป็นต้องสนิทนะครับ โซฮี มันจะฮิวให้เราเลยฮะ ฮิวสิลูก ลูกฮิวสิลูก จะตายแล้วนะ ลูกฮิวหน่อยเร็ว ลูกเอ้ย ฮิวเลยลูก เลือดแดงแล้วนะ ลูกต้องฮิวแล้วนะ ลูกเอ้ยฮิวหน่อยเร็ว เยี่ยมอะไรลูก จะตายลูก ฮิวให้หน่อยเร็ว ลูกจ๋าจะตายแล้วลูก ฮิวหน่อยเร็ว ลูกเอ้ย กูจะตายแล้ว กระดิ่งมันหนักกับลูก อ่ะถอดอุปกรณ์ก่อน อ่าฮิวแล้วครับ อ่าฮิวสี่ร้อยนะฮะโซฮี โอเคฮะ แล้วก็ตัวต่อไปครับอลิสนะ อันนี้กลับสู่สถานะของใครไปเลยปึ๊บ อลิสก็ ฮิวเหมือนกันฮะฮิวเหมือนโซฮีนะฮะ แต่ว่าจะฮิวแรงกว่าฮะ อลิสนี่ฮิว ราวๆเจ็ดร้อยเลยนะฮะ รอสักครู่นะครับ อืม monster ไปไหนนอ หา monster แป๊บ อ่า เหมืองก็ได้ โอเค damage ไม่หนักเกินนะ โอเค แดงแล้วฮะ โอเค ขออีกสักสองที อ่า อ่า ปึ๊บ โอเคเหลือหกร้อยละ มา อลิสลูก ฮิวหน่อยลูก พอจะตายแล้วลูก อลิสฮิวให้หน่อยลูก ไอ้เยี่ยม เยี่ยมอะไรลูก เลือดแดงแป๋อย่างงี้ อลิสใส่อะไรเปล่า ไม่ได้ใส่นะ อ่าเลือดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ฮิวเลยลูก จะตายลูกฮิวให้หน่อยลูกโอเคฮะอลิสฮิวเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับผมโอ้ ก็สำหรับสายประหยัดนะฮะโซฮีกับอลิสสามารถเลี้ยงได้นะครับก็ มันจะมี cooldown หน่อยนะครับแต่ก็ถ้าสามารถหลบได้ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องปั๊มนะครับก็เลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงฮะ แล้วก็ อ่าสุดท้ายครับมังกรที่บวก attack speed หนึ่งนะนี่ attack speed ร้อยหกสิบนะ แต่มังกรไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับแค่บวก attack speed นะอันนี้ก็เลี้ยงจนสนิทสนมละ ปุ๊บอ่าก็ได้มาหนึ่งนะครับ แต่มังกรนี่คือถ้า ค่า attack speed นี่เกินร้อยแปดสิบห้าขึ้นไปแล้วนะครับจะไม่ได้หนึ่งนะ จะบอกตรงนี้เลยนะว่ามังกรจะไม่ได้หนึ่งนะ ถ้าค่า attack speed ร้อยเกินร้อยแปดสิบห้าขึ้นไปแล้วมันจะได้ประมาณ อ่าศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหกหรือ ศูนย์จุดห้า นี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าต้องอัพ เอ จี ไอ เพิ่มอีก ราวๆสามหน่วยอ่ะมันถึงจะได้ attack speed หนึ่ง ซึ่งถ้าค่า เอ จี ไอ ใครเกินสามหรือสี่หน่วยแล้วก็เลี้ยงมังกรได้ฮะก็จะได้ attack speed หนึ่ง เพราะว่าค่าอัพอ่า attack speed ตอนตอนตอนเลเวลท้ายๆอ่ะจากร้อยแปดสิบห้าขึ้นไปอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ เอ จี ไอ ห้าเท่ากับหนึ่งฮะมันจะประมาณหก หก หกหรือเจ็ดนี่ผมไม่แน่ใจอ่ะอ่าประมาณนั้นนะฮะก็ลองไปคิดคำนวณดูฮะว่า ไข่ไหนเหมาะสมสำหรับคุณครับก็วันนี้ก็ขอมารีวิวไข่สัตว์เลี้ยงแต่เพียงแค่นี้ครับเอาพบ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับใครมี ความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโพสต์ได้ใต้คลิปครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีจ้า